สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูวิธีการแก้ทางคาตาคุรินะครับผมก็คือตอนนี้ทุกคนน่าจะประสบปัญหาอันนี้นะครับผมไอ้เจ้าคาตาคุริตอนนี้มันก็มีความเกรียนในเรื่องของการตีคนมากๆเลยเนาะใครที่เป็นแบบ ผู้เล่นที่เป็นเลเวลหนึ่งร้อยหรือว่าอยู่ในระดับของ war ต่างๆนะครับที่เป็นเลเวลตันของแต่ละห้วงของ war เนาะก็น่าจะพบกับคาตาคุริที่มีความสามารถในการดูด mana และก็เป็นอมตะนะครับเดี๋ยวก็ประมาณว่าถ้าเราใส่ลอหรือใส่พวกคุซันทาฟาก้าลอโซโลจูโร่อย่างเงี้ยตัวละครเหล่านั้นมันจะตายฟรีนะครับเพราะว่าไอเวลาที่คาตาคุริเนี่ยมันเปิดหลบหลีกปุ๊บมันจะเพิ่ม damage ไปด้วย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มี skill ที่แบบคอยลด mana แล้วก็คอยตีลดเกราะเราด้วยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็ได้ไปรวบรวมตัวละครที่สามารถที่จะแก้ทางคาตาคุริได้ก็คือตัวละครเหล่านี้คาตาคุริมันจะแพ้นั่นเองนะครับก็ง่ายๆว่าง่ายๆว่านะครับหนึ่งในนั้นมี ไอซิลเวอร์เลลี่นะครับตอนนี้ก็เลลี่น่าจะแบบกลับมาแจ้งเกิดแล้วก็เดี๋ยวผมจะทดลองตีกับผู้เล่นให้ทุกคนดูเลยละกันนะครับผมก็ทีมส่วนมากในตอนนี้ที่หลักๆนะครับคนจะใช้กันก็เซนโงคุ คาตาคุริโซโลจูโร่แล้วก็ทาฟาก้ารอนะครับสี่ตัวนี้ตัวที่ห้าก็บางคนอาจจะเป็นคุซันเอยเป็น ไอฟูจิโทระเอยหรือว่าจะเป็นตัวอะไรต่างๆเขาก็สลับสับเปลี่ยนไปแต่ว่าทีมหลักตอนนี้จะเป็นเซตนี้นะครับผมบอกได้เลยว่าทีมที่จะแก้ได้นั้นของต้องเต็มนะครับผมถ้าของน้อยก็ค่อนข้างที่จะลำบากตอนนี้ผมยกให้เซตเซตนี้เป็นเซตที่แบบเก่งที่สุดในเกมเลยก็ว่าได้นะครับถ้าถามว่าเก่งตรงไหนก็คือหนึ่งเลยเลลี่อ่ะมันจะ buff เรื่อยๆมันจะเก่งตรงเรามีเซนโงคุที่คอยซับเพราะเซนโงคุผมใส่ตีเร็วให้มันสองชิ้นนะครับไอตัวของลูฟี่ผมใส่เป็นกระเก็บ mana สามชิ้นส่วนไอบิ๊กมัมอ่ะก็ใส่เป็นของป้องกันทั่วไปนะครับผมแต่ตอนนี้ทีมผมยังมีข้อเสียอยู่หนึ่งอย่างก็คือผมยังไม่มีดาบต้านสะท้อนนะครับ ถ้าทีมของเพื่อนๆคนไหนอ่ะมีดาบชิ้นนี้ครบสิบดาวเมื่อไหร่มันจะเล่นเซตนี้ได้ผมบอกได้เลยว่าได้ง่ายมากเลยตอนนี้ข้อเสียของผมคืออย่างเดียวที่ผมจะแพ้คือลูฟี่ตีโดนสะท้อนนะครับเดี๋ยวเอาเป็นว่าทีมนี้ผลมันจะออกมาเป็นประมาณไหนเดี๋ยวผมตีให้ทุกคนดูนะครับเอาเป็นคูณหนึ่งคร่าวๆก็ได้คาตาคุริมันจะตีตัวละครห้าตัวนี้ไม่เข้านะครับผมผมบอกได้เลยว่าคาตาคุริโคตรจะแพ้ทางเลยนะครับตัวที่เราจะกลัวนี้ก็ ลบไปเลยลบไปได้เลยนะครับผมมาง่ายว่าช่วงเวลาที่คาตาคุริหลบหลีกหมดอะ ตัวละครฝั่งเรานั้นมีตัวที่ตีแรงมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นบิ๊กมัมลูฟี่ที่เป็นเปอร์เซ็นต์เนาะกับเลลี่ที่คอย buff แบบเก่งขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับ นี่ตอนนี้ผมกลัวอย่างเดียวคือทีมผมมันจะตีแบบสะท้อนตายเองคือเจ้าลูฟี่ตัวเดียวเลยที่มันจะตีสะท้อนตายนะครับผม นี่ก็ชนะได้ง่ายนะครับผมผมบอกผมทดลองเซตนี้มาสามวันได้ในการเอาไปตีกับคนที่เป็นพลังหนึ่งล้านขึ้นไปนะครับเลลี่ถามว่าอ่าทำไมเลลี่มันถึงเข้ามาอยู่ในทีมได้ ก็สาเหตุเดียวเลยนะครับผมตัวอื่นมันใช้ไม่ได้ทาฟาก้ารอโซโลจูโร่คูซันหรืออะไรตัวอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นคูซันร่างใหม่นะครับมันตายเองอะ เอาง่ายๆเลยมันตายเองมันตายเองยังไงก็คือจังหวะที่ไอ ไอคาตาคุริของฝั่งตรงข้ามอ่ะมันได้หลบหลีกอ่ะมันจะเก่งมากนะครับผมบอกได้เลยว่าแม่งโคตรแรงอ่ะและคือจังหวะที่เป็นผมเล่นเลลี่ใช่ไหมเลลี่ผมอ่ะสิบห้าวินาทีแรกอ่ะมันเป็นอมตะไงถ้ามันได้ buff ประมาณสองทีเนี่ยมันจะถึงมากเลยแต่ถ้าถามว่าตัวที่จะฆ่าทีมผมได้นะครับมีแค่โซโลโจโร่ที่เป็นเปอร์เซ็นต์เลือดเท่านั้นส่วนมากอ่ะอีกฝั่งหนึ่งอ่ะเขาจะเล่นตัวเปอร์เซ็นต์เลือดแค่โซโลโจโร่เนาะก็ถ้าโซโลโจโร่เจอคาตาคุริไปโซโลโจโร่มันจะกากไปเลยนะครับถามว่ามันกากยังไงคือมันแทบไม่ได้ปล่อย skill ไงคาตาคุรินี้แบบหลบหลีกมันก็ไม่โดนอะไรอยู่แล้วเนาะผมใส่ตีลด mana ให้มันด้วย skill มันก็มีลด mana นะครับผมเนี่ยสังเกตได้พวกโซโลโจโร่เอยทาฟาก้ารอเอยคูซันเอยนี้จะเป็นตัวกากไปเลยนะครับผมแม่งคือแบบเนี่ยดูตัวที่ผมจะแพ้ทางก็คือ ตีสะท้อนตาเองถ้าผมได้ดาบมาเมื่อไหร่ทีมผมมันจะแข็งแกร่งมากๆเลยนะครับผมตอนนี้กลัวแค่อย่างเดียวคือเลลี่กับลูฟี่ยังคงตีโดนสะท้อนอยู่เมื่อกี้เลลี่โดดทีเดียวผมก็จะตายแล้วก็ลูฟี่ก็ฟันทีเดียวนี่ผมตายเองนะครับเดี๋ยวผมไล่คูณสามให้ดูก็ผมต้องตีแบบ ตอนนี้คืออย่างเดียวทีมเซตเนี่ยที่จะเล่นโหดที่สุดในเกมก็ต้องอัพอาวุธเป็นสิบดาวนะครับผมบอกได้เลยว่าใครที่มีดาบแชงค์สิบดาวก็โคตรโหดนะครับผมไม่ต้องกลัวใครแล้วสุดยอดจริงๆเซตนี้เพราะว่าเรือมันก็แบบแทบจะไม่ได้ช่วยอะไรมากเลยเนาะเพราะว่ามันมีหินเหลืองนะครับผมหินเหลืองมันต้านได้หมดเลยอะไม่ว่าจะเป็นเรือเอเนลหรือว่าเรืออะไรเนี่ย ก็ถ้าสมมติเนี่ยมันเหลือสองตัวนี้ทีมเรามันจะตายเองนะครับผมพวกทาฟาก้ารอพวกอะไรอย่างเงี้ยมันยืนไม่ไหวมันค้ำไม่ไหวนะครับผม นี่ลูฟี่ผมยังจะตายเลยติดสะท้อนตายไปแล้ว เนี่ยถ้าเป็นตัวเหล่าเนี้ยมันรอดได้นะครับผมขอหักลูฟี่ผมบอกเพราะว่ามันติดสะท้อนตายไงถ้าสมมติอ่าผมใส่เป็น ตัวพวกโซโลจูโร่เข้ามาพวกไอ ทาฟาก้ารอมาอยู่อ่ะเดี๋ยวผมเล่นให้ดูเราสายกักเก็บกลับไปให้โซโลจูโร่แล้วก็ เลลี่ออก บิ๊กมัมออกนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูว่าถ้าเป็นสายทั่วไปที่เล่นกันเนาะ เวลาที่มันเหลือคาตาคุริกับไอเซนโงคุอ่ะผมเชื่อว่าทุกคนที่เป็นเลเวลสูงๆหรือว่าคนที่เล่นประจำอ่ะ น่าจะเจอเหตุการณ์นี้บ่อยมากนะครับและมันก็จะน่าเบื่อไง คือแบบอะไรวะเนี่ยมันเหลือสองตัวคาตาคุริกับเซนโงคุอย่างเงี้ยแม่งเอามันไม่ลงสักทีหนึ่งแล้วมันก็ตีแบบทีมเราหายหมดเลยนะครับอ่าเดี๋ยวผมลองให้ทุกคนดู นี่เจ้าทาฟาก้ารอด้วยเดี๋ยวลองให้ดูนะครับผมจะใส่แต่ของกันเลย ผมจะใส่แต่ของกันเลยนะครับผม เดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวมาดู เดี๋ยวมาดู รอบนี้ อ่ะ เหมือนเดิมนะครับผม เหมือนเดิมเลย เดี๋ยวมาดูว่าจังหวะที่มันเหลือแค่คาตาคุริกับ ไอเซนโงคุทีมผมจะไม่ไหวนะครับผม ตัวทีมผมมันจะหายหมดเลย โอ้ยค่า ค่าเซนโงคุได้เฉยเลย <laughs> ก็มันมีโอกาสที่แบบเราจะแพ้คาตาคุรินะครับผม แต่ว่ารอบนี้ได้ ถ้าถามว่ามันชนะไหมมันก็ชนะแหละ เพราะว่าคนนี้เขายังไม่เข้มนะครับผม ดูฮาคิเขายังแบบ กรอบเกิบไอเทมเขายังไม่โหด เดี๋ยวเดี๋ยวรอดู stack ถัดไปหน่อย ขอเข้มๆหน่อย อ่านี่เดี๋ยวเจอคนนี้ให้ดูนี่ ดูคาตาคุริเขาของเต็มนะ มันจะเป็นปัญหากับเรามากนะครับ พวกโซโลโจโลทาฟาก้ารอคุซันผมหายหมดเลยอ่ะ ก็ส่วนมากคนจะเล่นเซตนี้ทางที่จะแก้ได้นะครับผมต้องมีเอาเลลี่ลงไปแก้แก้ขัด <laughs> แก้ขัดได้เพราะว่าเลลี่ฆ่าคาตาคุริได้สบายนะครับผมคาตาคุริผมให้เล่นทั้งวันอ่ะตีเลลี่ไม่ตายนะครับ เนี่ยพอสมมติมันเหลือสองตัวนี้ คุซันกับรอผมมันจะตายแล้วมันจะสู้ไม่ได้แล้วนะครับผม ดูรอกับคุซันผมนะ โดนมันตีโดนสองตัวนี้ตีรัวๆเลยอ่ะมานาก็ไม่มีนะครับผมเนี่ยมันจะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นประจำนะครับผมผมเชื่อว่าคนที่ไต่เกาะแม่งก็จะติดสองตัวเนี้ยโซโลโจโร่คือมันตายง่ายมันเปราะบางทางที่ดีที่สุดนะครับผมเลลี่แก้ได้โซโลโจโร่เราไม่ต้องเล่นเลยก็ได้ถ้าถามว่าถ้าไม่มีเปอร์เซ็นต์เลือดมันจะไหวไหมก็ต้องรอ late game อะเลลี่ตีไหวนะครับแต่ที่ผมเล่นเมื่อกี้มันจะมีบิ๊กมัมกับลูฟี่เนาะที่มันจะสามารถที่จะไปต่อได้นะครับสองตัวนั้นจะตอบโจทย์มากๆเลย นี่ดู นี่ก็มีโอกาสเพราะว่าคู่ซันผมรอดนะครับ damage เขาไม่จัดเลยฮะ ก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าบอกเราใส่เลลี่ไปมันจะสู้ได้ยังไงก็เอาไปลองเล่นดูนะครับเพราะว่าผมได้แบบ ทดลองดูหลายๆ ครั้งและเซตนี้ผมให้อันดับหนึ่งของเกมเลยนะครับผมส่วนยังไงก็ ต้องไปลองนะครับผมทุกคนก็ต้องแบบอยากรู้ <laughs> อยากลองหรืออยากทดสอบนะครับส่วนตัวผมผมให้เซตนี้เป็นอันดับหนึ่งเลยไม่กลัวทีมไหนนะครับขอแค่มีดาบที่เป็นต้านสะท้อนในเพื่อนยกตีด้วยเนาะเพราะว่าตัวเซตเนี้ยอันตรายเลยทุกตัวเลยนะครับผมถ้าไม่มีไอเทมต้านสะท้อนมันจะเล่นลำบากเนาะก็อันดับแรกต้องมีต้านสะท้อนนะครับสามารถหาได้ในกล่องใช้เพชรนะครับทุกวันนี้ก็ประหยัดเพชรพยายามใช้วันละ สองหมื่น เพชรเท่านั้นอย่าใช้เกินนะครับนี่ถ้าเราใช้แค่วันละ สองหมื่น เพชรเราก็จะได้กล่องที่เป็นดาบ นี่ดาบของแชงเนาะมันต้านสะท้อนยกตี้นะครับผมก็ประมาณนี้เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับผมในเมื่อคนพบก็อยากที่จะเอามาแชร์ให้กับเพื่อนๆนะครับผมถ้าผิดหรือว่าใครที่มีตัว ดีๆยังไงก็สามารถที่จะมาพูดคุยหรือว่าแนะนำกันได้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับผมใครมีเคล็ดลับทีมดีๆยังไงก็เอามาแชร์กันได้นะส่วนมากผมเชื่อว่าคนที่มาดูคลิปก็น่าจะเป็นคนไทยเพราะว่าต่างชาติก็น่าจะไม่เข้าใจในภาษาของเรานะครับผมยังไงคลิปนี้นะครับใครที่ดูจนถึงตอนนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้กดกระดิ่งก็อย่าลืมกดแจ้งเตือนไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหรือว่ามีเคล็ดลับข้อมูลข่าวสารหรือมีเทคนิคอะไรอย่างนี้จะได้ไม่พลาดนะครับผมสำหรับคลิปหน้านั้นจะเป็นอะไรก็อย่าลืมที่จะเข้ามารับชมกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ